ต่อน,นี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิิ์สมณนนีทั้งหลายละญาติโยมบาสกุมบาสีกาฟังกฎคงกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีถ้าไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพียกว่ากลายเป็นคุณอากตัญยูไม่รู้คุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่เวจีเช่นท่านเช้น,ชนท่านพระเทวทัตกระโกกาดิกะเป็นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากัะพิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่ว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์สักทุกองค์หรือว่าจะไปพรหม,มโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆถ้าไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมแล้วไม่ได้ไปนิพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปอเวจีมหานรกเป็นส่วนใหญ่ แร่มีในความท่านจะทราบได้ตามจริยาของท่านกัปปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี่เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าใหู้่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็ะเดประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย <c oughs> คราวก่อนล่อกันปนเปินปนเป,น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 ปินไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประสเสนาทิโกศนบ้าง <c oughs> อยู่ในประเชตวันมาหาวิหารทรงปรารบปราชื่อว่ากัปปิละจึงได้ทรงตัดพระธรรมเทศนาวา่า มนุษสชัสสะเป็นต้นความเรื่องน,นี้โดยย่อมีว่ามีนาดีิการมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบริมศาสาชันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกศกปรินิพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนที่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากปิละส่วน <c oughs> มันดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชี่ว่าตาปันาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิสุณีด้วยครั้นได้สองพี่น้องบวชแล้วตางก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพอเล่าในความย่อวันหนึ่งท่านแนงสองก็ถามอุปชาว่า ทุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านบวชชายก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธทุระอย่างหนึ่งและวิปัสนาสุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันธทุระก็ได้กิจได้กิจก,การงานคือหนึ่นงการศึกษา หาความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทำกิจกายงานเป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำกายงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธุระก็เป็นอาเมียนิสง์ใหญ่แต่วีธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสนาธุระ ได้เกินได้ก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุทเฉติปัะหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังะทวปชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอาราัตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทําจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าปริการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัจต,ตักขันห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในกันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปัสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเรา็จอรหัตผลสำหรับท่านกปิละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธ,ธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ช้าก็จบพระไตรปิดกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ถ้าว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยณนะในฐานนะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแต่ได้ว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเยนยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคําสอนคือในคำพีต่างต่างก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสการะก็เกิดเมื่อลาบสการะเกิดก็มีการเมาในลาบสการะนี่ที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบย่องทำ้องฆ่าคนเลว เมื่อลาบชสก,กาละนี่เป็นฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบชสก,การะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นรายกฎว่าไม่ช้าท่านกะปีละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร เธอที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรจะทำเธอก็ไม่ทำคัดค้านนี่นว่าคัดค้านพระธรรมวินยัยพระองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระท่านหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะท่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทนงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรรเสริญเย็ยนยอจากชาวบ้านและบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็ไปแล้วก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นี่ม์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวชเข้ามาแล้วก็โง่เง่างมหะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่เป็นนั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซสียจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความคำปรามาจากน้องชายอย่างนั้นท่าก้กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสรืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเลวสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านก็บิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็คงจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนแล้วจะเตือนเขายัางไงละ่ะคนที่ลงโง,โง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนแง่ย่อยสรรเสริญเยนยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ก็มาภายในไม่ช้าก็ปรากฏวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสทน,นะพี่ชายนิตายแล้วก็ไปสู่กรณิพ่านเพราะว่าตายนะเพราะชาวบ้านเขาตายกันท่านมรณะภาพไปแล้วท่านก็นสู่พรณีไปสู่กรณีานสำหรับท่านกบิละพิโคก็ดี นางสาธท่านีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิสุนีเหมือนกันนางตาบรรนาคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิสุนีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบพิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาปนาเ็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายด่าอานิสงส์ในการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาดิศยสตน <c oughs> <c oughs> นี่มิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นมิสัยคนเลวในย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระทั้งหลายแล้วนั้นอิจฉาดิสิยาทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาภสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาดิสิยาอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นทัศนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นก็จะเลวตามด้วยช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นเดิมหน้าของกินเลสเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันทั้งสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลายแต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดีแต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีมเหมือมนเกลือเมือไไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะแกล้งแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากลแกล้ง ถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาไม่ได้ดินทาว่าร้ายดอกไอแบบวัวสันหลังหวะก็เรียกว่าแบบวัวส้นหลังหวะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขายะเขายกคุยอะไรกันก็ตามเขาะปรบถึงใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วนะท่านกับปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทําอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทิสยาถ้าเห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีดีอิจฉาทิสยาสีอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไป เพราะมันเป็นมีสัยของสัตว์นรกเื่อดูตัวอย่างท่านกะพีระกับนางสาธนีกับนางตาปนาแค่ที่ผมพูดเนมาชินดานะเพราะว่าเป็นมีสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสามปากไ้สี่ใจเสีย ถ้าขึ้นต้งกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหันอยู่มากแต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลก,กีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัตแล้วก็ดัดแปลงไรทำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสรรเสิรญ ไมอารมณ์อิจฉาทศิยาบรรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระหลานกล่าวปรามาต์พระหนานปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยข้อเวจีมหานรกบรรดาพิสุปสมนเนรทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จําไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำใมมีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตกมนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละ้วยไม่แนวเวจีทั้งหมดขึ้นมาเกิดในาศาสนาองค์องค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่งกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกล็ดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลากปลเป็นสีทองและปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจตถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนี่พระราชาที่นี้ต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสาร เป็นอนวุวาไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วจึงได้ปากก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่งครุ่งอนุจาระกลบอบอวนไปหมดจึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจยิงได้นำปลาตัวนี้ชี้กรบวิลละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้า ที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบภูลถามองค์สมเด็จพระพิตมานว่าพันเตพีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะเ <c oughs> พราะเหตุใดปราณี้จึงมีสีเหมือนทองคำและว,ว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นพุ่งออกอตลบแบบนี้ในเวลาอาบปาก อง,งสมเด็จพระผู้มีพระพา,าเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตาการัดวามามหาราชะขอถวายพระพรรมมหาบพิตรราชสมภารานีชื่อวากิิละพิโกเป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสศ ผู้ความทยานอยากในลาบครอบงำด่าบริาพาทพิสุผู้ไม่ถือคำของตนนี่เรียกว่ามีความอยากทะเยอทยานในลาบสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าบริพาธบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนถือว่าตนน่ะเป็นคนรู้ตนน่ะเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่พูดอะไรตนจะต้องเชื่อทำลายพระศาสนาข็งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสบ <c oughs> ให้เสื่อมทรามลงนี่จำให้ดีในวันาท่านทั้งหลายนะอย่าเมาในลาบสาการะแล้วก็อย่าท่นลงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกรคองค์สมเด็จพระบรมาโลกเชษตจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำมันเสร์ญตัดความเมาในกามาสุขอันนี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาแล้วถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระพุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมี่เชนั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกัปิลาภิกุแล้วองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกในกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาได้เสียษแทงผลของกรรม เพราะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่นี้จิงได้อัตภาพมีสีเปล็ดของตัวนะมันทองคํานี่ผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคําสวยมีคนบอกทำนะ จะมีรูปร่างสวยในชาติหน้าแต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำนังเสริญเมาในบริวารมีจิตอิจฉาดุสิยาบรรดาพระสมทันหลายที่เข้ามาตักเตือนดาว่าท่นทนหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเหมือนอุจาระ พระองสมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาจัดต่อไปว่าพระมหาบมคตรอาตมาจะให้ปลานี้โจะเอาไหมราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการว่าพุทธเจ้าขา่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่ากะปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากัปปิละใช่ไหมพระราก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหนพระราก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าม,มาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่สะพระศาสดาจึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน รายก็ตอบว่าพระโสทนะมีชายไปบริณิพนธ์แล้วพระเจา้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่าคนานางสาธนีมันได้ของเจ้าเวลานี้ไปไหนรายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในเอเวจีมหานรกพระพุทธเดียคข่ะ พระศาสดาสสทรงตัดถามว่านางตาปัญนาน,น้องสาวของเจ้าไปไหนปรากะกราบทูลองค์สมเด็จไปจอมไตราวาเ่ิือจูนเวจีมหานารกพระเจ้าข่าพระศาสดาสสทรงตัดถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกบปิระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกว,วาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระ้าเจ้าผู้เจริญพระุทธเดียว้าะถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาเป็ความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวทีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจคอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกุ้งใจเอาสิ่งเอาศีรษะฟาดเรือทําการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สลดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุทธิสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมารับฟังเรื่องราวข้าเวจีมหานรกก็จงจาไม่ด้วยช่วยกันจํา หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอยเขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระรรมวินัยขององค์สมเด็จตระสมาสมาสัพพุจาวจ้าเห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายก็บวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากำลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระดาบพระในี่ลงอเวจีมหานรกพระอิชาริศยาพระพระมัมเนเมาในลาบเสการะคือลดโลกมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบทำความจรงิงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบทำแล้วสอนทำเขา เมื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบธรรมแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบธรรมเห็นว่าลาบสการะมากจริงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมทโลกเทศไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเยวพระท่านหลายปัญหาว่าโลกมากแต่เขารู้ว่าโลกมันก็อย่าเสียคนก็จําเป็นที่ที่ต้องดัดแปลงคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉาหรือสยาที่จิตมีดาบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดี เป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอารมบรรดาท่านั้งาลายเรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันพระนวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ยิงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยไหม้ไว้ ถ้าจิตใจของท่านยังห่างบารมีสิบยังห่างจรณะสิบห้านี่ความจริงของว่ามีอยู่นะที่ห่างจรณะสิบห้ายังมวดตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขไว้ยังไงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปให้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าในภรษาก็ไม่เป็นายสิทธิ์ได้ มี่ฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกะปิละกน,นางสาธานีปตาพนาเป็นต้นอรลบรรดาท่านสาวกุององสมเด็จประทศผลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้าเ,าเวชีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี